คือการสร้างงานของเราเนี่ยเราต้องการที่จะให้มีคนสามกลุ่มนะครับมองไปในทิศทางเดียวกัน ปีนี้เนี่ยเราขออีกทีหนึ่งเป็นปีที่เราใช้คำว่า time เหมือนกันนะครับ ภาษาอังกฤษก็คือ it's time come touch the future ได้เวลาแล้วที่จะมาสัมผัสอนาคตในงาน Motor Expo สองสิบสอง ครับ คือก่อนหน้างานเนี่ยนะครับประมาณเดือนตุลาเนี่ยของปีก่อนหน้า เราจะเป็นช่วงเวลาที่เราจะเริ่มคิดว่าในปีถัดไปนี่นะครับงานของเราเนี่ยเราจะให้มีธีมหรือว่าคำขวัญของงานหรือว่าคอนเซปต์งานเนี่ยนะครับเป็นยังไง คือการสร้างงานของเราเนี่ยเราต้องการที่จะให้มีคนสามกลุ่มนะครับมองไปในทิศทางเดียวกัน กลุ่มแรกเนี่ยก็คือผู้บริโภค ผู้บริโภคต้องการอะไรรถประเภทไหน อันที่สองก็คือผู้ผลิต เมื่อมันมี demand มาแล้วเนี่ยว่าคนต้องการอย่างนั้นอย่างนี้เนี่ยผู้ผลิตก็จะสามารถที่จะนำไปทำรถอย่างนั้นอย่างนี้มาให้ และกลุ่มที่สามเนี่ยก็คือรัฐบาล คือรัฐบาลถ้ามองเห็นว่าแนวโน้มในอนาคตของวงการยานยนต์เนี่ยมันจะไปทางไหน ก็มีการออกนโยบายมาส่งเสริม หรือว่าทำให้งานเนี่ยมันไปด้วยความราบรื่นนะครับ ตรงนี้เนี่ยก็คือเป็นสิ่งที่เราอยากให้สามกลุ่มเนี่ยมามองร่วมกัน งานทุกปีของเราเนี่ยก็เลยมีคำขวัญของงานเป็นประจำนะครับ มันมีอยู่ปีหนึ่ง Motor Expo สองพันสิบเอ็ด เนี่ยฤดูผลิบานดอกไม้ยานยนต์ ในภาคภาษาอังกฤษก็คือ Automobile Blossoms in Full Bloom คราวนี้พอถึงเดือนกันยาตุลาเนี่ยน้ำท่วมกรุงเทพจำได้ใช่ไหมตอนนั้นเนี่ยโอ้โหเราเราเริ่มหวั่นใจแล้วว่าเอ๊ะงานมันจะมีไหมแล้วมันจะดอกไม้ผลิบานจริงหรือเปล่าเนี่ยพอทำงานขึ้นมาในปีนั้นเนี่ยนะครับดอกไม้ผลิบานจริงๆเลย เพราะคนเนี่ยต้องมาซื้อรถ ซื้อเพราะว่ารถอาจจะถูกน้ำเนี่ยทำร้ายไป แล้วก็รถใหม่มันได้เวลาพอดีที่ต้องเปลี่ยน เพราะฉะนั้นทุกอย่างเนี่ยมันก็เป็นไปอย่างคำขวัญที่เราตั้งไว้เลยนะครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่บังเอิญ แต่ว่ามันก็บังเอิญตรงกันกับคำขวัญที่เราตั้งไว้ครับ วิธีคิดไอเดียของผมเนี่ยนะครับ ผมชอบที่จะขอความเห็นคน แล้วก็ผมจะเล่าความเห็นของผมให้ฟังก่อนนะครับ ที่อยากทำคืออย่างนี้ คุณเห็นว่ายังไง เวลาในที่ประชุมเนี่ยสมมติมีห้าคนเจ็ดคนเนี่ยก็จะให้แต่ละคนเนี่ยเขาเสนอเรื่องขึ้นมานะครับ สิ่งแรกที่ผมอยากจะให้ทุกคนคิดเหมือนกันก็คือว่าคิดแบบ positive คือมองโลกแง่ดี เวลามีเรื่องอะไรก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องใหม่ หรือเอาเรื่องเก่ามาคิดพัฒนาให้มันดีขึ้นเนี่ยนะครับ ขอให้คิดแบบ positive คือคิดในทางบวก คิดว่าได้ก่อน คือถ้าเราคิดในทางลบเนี่ยไม่ได้ก็คือจบตั้งแต่ตอนคิดเลย พอคิดทางบวกเนี่ยนะครับมันมีทางเลือกคือทำ ทำยังไงเท่านั้นเองพอทำยังไงเนี่ยก็คือข้อแรกก็คือผมจะเสนอว่าผมคิดว่าน่าจะทำอย่างนี้นะคนก็เถียงกันนะครับอันนี้ไม่เหมาะนะอันนี้คิดว่าดีแล้วแล้วแต่นะครับผมก็ฟังไปแล้วถ้าสมมุติมันมีข้อเสนอที่เขาเสนอมานะครับต่างจากความคิดของเราเนี่ย ผมก็จะนำมาคิดต่อไปด้วยว่าเอออันนั้นน่าจะดีกว่านะ สุดท้ายตอนลงความเห็นเนี่ยผมก็จะสรุปนะครับว่าสิ่งที่อยากทำคือหนึ่งถ้ามันไม่สำเร็จไปสอง ถ้าไม่สำเร็จไปสาม แล้วผมก็จะเรียงให้พวกเขาเห็นนะครับ แล้วถามอีกว่าไอ้หนึ่งสองสามที่ผมเรียงเนี่ยตรงกับความคิดเขาไหม ถ้าไม่ตรงเนี่ยเอายังไง ถ้าสรุปออกมาแล้วหนึ่ง สาม สอง สี่สมมุตินะครับผมก็จะบอกว่าขั้นตอนปฏิบัติของเราคือเอาทำและก็ไปวิธีนี้ถ้าไม่สำเร็จถ้าไม่สำเร็จอีกไปวิธีนี้ไม่สำเร็จอีกไปวิธีนี้หาทางแก้ทางออกไว้ล่วงหน้านี่คือวิธีทำงานของสื่อสากลคือผมเป็นคนไม่ชอบสั่งคนแต่ผมเป็นคนชอบขอความเห็นคนแล้วก็เอาความเห็นเนี่ยมาวิเคราะห์แล้วก็ตัดสินว่าอันไหนดีที่สุดทำอย่างนั้นครับ คือของเราเนี่ยนะครับตั้งแต่ปีที่แล้วเนี่ยนะครับเรามีความรู้สึกว่า คำว่า Thailand International Motor Expo เนี่ยความจริงตัวย่อมันก็คือ Time T I M E Time ซึ่งแปลว่าเวลานะครับสำหรับปีที่แล้วเนี่ย It's time to enjoy ก็คือถึงเวลาที่จะสดชื่นกันแล้วเพราะโอ้โหสองปีโควิดมาอะไรต่างๆนี่นะครับปีนี้เนี่ยเราขออีกอีกทีหนึ่งเป็นปีที่เราใช้คำว่า time เหมือนกันนะครับภาษาอังกฤษก็คือ it's time come touch the future ก็คือได้เวลาแล้วที่จะมาสัมผัสอนาคตในงาน Motor Expo สองสิบสอง ครับ